สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูระบบของโรงเรียนวัดสายลำโพงใต้นะคะ เกี่ยวกับการจัดทำระบบสารสนเทศ ซึ่งตัวนี้เราจะให้คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเราเท่านั้นนะคะ ที่สามารถเข้าดูข้อมูลในโรงเรียนได้นะคะ โดยคุณครูจะต้องจัดการระบบนะคะสมมุติตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวไหนเราต้องการให้ใส่ password ก่อนการเข้าหน้าเว็บไซต์นั้นๆนะคะ เราก็จะต้องสร้างเว็บสร้าง login เข้าเพื่อป้องกันบุคคลภายนอกเข้านะคะ เพราะว่าข้อมูลบางตัวไม่สามารถเผยแพร่ออกสู่สาธารณะได้นะคะ เหมือนตัวนี้นะคะ รายชื่อนักเรียนนะคะ สมมุติว่าคุณครูที่แบบอยู่นอกโรงเรียนต้องการดูนะคะ ก็จะต้องมีสิทธิ์เข้าถึงนะคะ ตัวนี้ก็คือจะกำหนดเฉพาะอีเมลของคุณครูเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ น้ำหนักส่วนสูงก็เช่นกันนะคะ ก็จะต้องอการมีสิทธิ์เข้าถึงนะคะ ขอสิทธิ์เข้าถึงนะคะ แต่สำหรับคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนก็ไม่ต้องขอแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปเข้าดูได้เลยนะคะ แล้วก็เกียรติบัตรก็เช่นกันนะคะ ของคุณครูในโรงเรียนนะคะ จะต้องมีล็อกอินเข้าป้องกันให้บุคคลภายนอกดูนะคะสำหรับงานงบประมาณตัวนี้เป็นงานการเงินของโรงเรียนก็จะมีหน้าสำหรับคู่มือต่างๆนะคะ บุคคลภายนอกก็สามารถเปิดดูได้ปกตินะคะ ตัวนี้คือเป็นข้อมูลที่เผยแพร่นะคะ แล้วก็มีรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องขอสิทธิ์เข้าถึงเหมือนกันนะคะ มาดูเอกสารเบิกค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ รายงานค่าสาธารณูปโภค ซึ่งการจัดทำตัวนี้ก็คือจะต้องสร้างลิงก์ให้คุณครูที่อยู่ในโรงเรียน แล้วก็มีอีเมล ใส่อีเมลคุณครูนะคะ ที่มีหน้าที่ในการจัดทำงานนั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดำเนินการเอกสารต่างๆของโรงเรียนได้ค่ะ ซึ่งการจัดทำป้องกันลักษณะนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันให้บุคคลภายนอกเข้ามาดูข้อมูลของโรงเรียนนะคะ แต่สำหรับเวลาเราจะเผยแพร่ให้กับศึกษานิเทศนะคะ ที่มานิเทศโรงเรียนของเราเพื่อที่จะดูวิธีการดำเนินงานของโรงเรียนเรา เราก็สามารถใช้วิธีการนี้เข้าไปนะคะ โดยล็อกอินอีเมลของตัวเองนะคะ แล้วก็แสดงให้ศึกษานิเทศหรือผู้มาประเมินโรงเรียนเราเข้าชมดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ